สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของทีวีรุ่น 2T-C40EF2X นะครับ ให้เราไปที่รูปเฟืองนะครับ หรือว่าการตั้งค่านะครับ กดเลื่อนไปที่การตั้งค่านะครับ Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ เลือกไปที่เครือข่ายนะครับ กด Enter เข้าไปครับ กด Enter เลือกการกำหนดค่านะครับ เลือกไปที่การตั้งค่าไร้สายนะครับ กด Enter เข้าไป เลือกหัวข้อการสแกนนะครับ กด Enter เลยครับ เราก็จะเจอชื่อ Wi-Fi ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะเชื่อมต่อกับ Jada Handheld นะครับ เราก็ Enter เข้าไปนะครับ แล้วก็ป้อน Password นะครับ กด Enter อีกทีนะครับ จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับพอใส่ password เสร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ที่ Enter นะครับกด Enter นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่เชื่อมต่อนะครับ กด Enter ครับ รอสักครู่นะครับ ทีวีกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับอันนี้การเชื่อมต่อเสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าโฮมนะครับแล้วก็จะสังเกตมุมบนด้านขวามือนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายสีเขียวติ๊กถูกอยู่ แสดงว่าการเชื่อมต่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราลอง test เปิด YouTube ก็ได้นะครับครับ ลอง Enter ขึ้นมาครับครับ ก็ลองเปิดดูนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ